วันนี้ก็พบกับเพนเช่นเคย วันนี้เพนก็จะมารีวิวเฮ่ซึ่ง พวกเนี้ยที่จริงมันอยู่ในหอและคราวเนี้ยเพนก็เอามารีวิวแล้ว และคราวเนี้ยดันไปดูคลิปตัวเองน่ะ เสียหายมาก คือลมของพัดลมอ่ะมันเข้าหมด คือกบเสียงเพนไม่ได้ยินเลยอ่ะ เพนก็เลยต้องรีวิวใหม่เลย อันนี้นะเพนนับไปแล้วมันมี24ตัวนะ เป็นโปเกมอน เดี๋ยวนี้โปเกมอนโกเริ่มดังแล้ว ก็ซื้อที่ตลาด หน้าบ้าน นะ มีที่จริงอ่ะมันมีหลายห่อนะ ไม่เหมือนกันเลย แต่ละห่อแต่ จะมีบิกาจูมาด้วย ถ้าเพนพูดไม่ชัดก็ขออภัยนะ มันไม่รู้อ่ะ คือเพนอยู่ป.3 8 ขวบ แล้วเพนพูดไม่ชัด รู้สึกเสียใจในตัวเอง ฝนเริ่มตกอีกแล้วอ่ะ ตอนที่อัดคลิปแรก ฝนมันก็ตกแบบนี้ค่ะ รู้สึกเสียใจ บิกาจู คือมันมี24ดูดิ เยอะป่ะ เยอะป่ะ เพนซื้อมาในราคา90เพราะมันมีหลายตัวนะ มันไม่ใช่แบบมีแค่ตัวเดียวอะไรแบบนี้นะ ซึ่งเพนรู้แต่บิกาบิกาจู นะ แค่นั้นเอง เพนว่าจะเอาไปทำ ละครของเล่น เก็บปะ เก็บละเก็บละ นี่เป็นฉากหลัง หรือเปล่าไม่ใช่ เรามาเริ่มแต่ตัวแรกเลยเป็นบิกาจู โอเคบิกาจู เป็นเต่า เพนตัวเนี้ยเพนเคยเห็นอยู่มันจะเป็นเต่าที่พ่นน้ำ นี่มันน้ำลาย แล้วต่อมา เป็นนก เป็นนก ใครเล่นโปเกมอนโกมั้งคะ แล้วตัวนี้แบบว่า เขาใส่รองเท้าแดงด้วยนะ <laughs> มันน่าจะเอาไปใส่ในเกมได้เนาะสแกนตัวแล้วก็นี้ก็เอาไปใส่ในเกมได้ เราจะได้ไม่ต้องหาโปเกมอน <laughs> ไอเกมเนี่ยไม่ใช่เกมไหนนะ เกมโปเกมอนนั่นแหละ ต่อมาเป็นตัวสีขาวๆไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไร <laughs> ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวสีดำ แล้วตัวนี้ก็เป็นลิน ลินจ้ะจ้ะละจินจิน รักทุกคนนะคะที่เป็นแฟนคลับเธอ เอ้ยที่เป็นแฟนคลับเธอ ที่เป็นแฟนคลับเพลง <laughs> ลิงจ้ะจ้ะละจินจิน มุกนี้เล่นบ่อยมาก เพลงขอตั้งชื่อตัวนี้ว่าเป็นหุ่นไล่กากระบองเพชร เพราะทำไมเหรอ มันเหมือนหุ่นไล่กาไหม แล้วมันก็ยังมีหนามๆก็เลยเป็นหุ่นไล่กากระบองเพชรเนี่ยค่ะ แบบนี้ อันนี้ ต่อมาตัวนี้ เป็นเหมือนเป็ด แล้วต่อมาก็เป็นตัวนี้ไม่รู้ว่าคือตัวอะไร รู้ไหม ไม่รู้ เพลงยังไม่รู้เลย คือมองยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เอามา เอาหล่นเนาะ ต่อมาคล้ายๆมังกรแต่ก็น่าจะไม่ใช่มังกร ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ เหมือนตุ่นปากเป็ด ต่อมาเป็นตัวสีเหลืองๆไม่รู้ว่าตัวอะไร เอ้ย ของเข้าปาก เขาล้มไป ต่อมาเป็นตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะ ต่อไปสามตัวนี้ น่ารักกุ้งกินกระดิ่งแมวอ่ะ น่ารักอ่ะแต่ละตัวนี้คือน่ารักกันหมดเลยนะ นี่ต่อมา โอ้ เพนต้องเอาหัวมาแบบนะ <laughs> มันปวดคอ ขอเอาขึ้นดีๆแล้วกัน จะไม่เห็นหน้าเพนนี้ต่อไป ผมดูแล้วถ้าเราจะเห็นหน้ากันเราต้องนอนแบบนี้นอนแล้วตอนนี้ก็รีวิวนี่นะคะ โอ้เดี๋ยวเพนขอไปเข้าห้องน้ำก่อน โอเค เพนเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว เมื่อกี้ไปวัด ไปเข้าห้องน้ำมาโอเค เมื่อกี้จะบอกว่าไปวัดเหรอ ไปวัดทำอะไร ต่อมาเป็นตัวนี้ ไว้ อันนี้เรารีวิวไปแล้วใช่ไหม นี่ อ่ะอันนี้ก็รีวิวไปเลยใช่ไหมเพนจำได้เรารีวิวไปเลยแต่มันล้ม ต่อมาเป็นมันน่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนนางเงือกเลยอ่ะ ดูดิหางมันเหมือนนางเงือกไหม แต่มันก็น่าจะไม่ใช่นางเงือกปะ นางเงือก เพนพูดไม่ชัด จริงๆเพนพูดไปแล้วแต่เพนก็ลืม ต่อมาเป็นตัวนี้ แล้วตัวสุดท้ายของเราก็เป็นค้างคาว เธอปากดำนะเนี่ย แล้ววันนี้เพนก็รีวิวหมดแล้ว24ตัว ตบมือหน่อยเลย โอเคค่ะวันนี้เพนก็รีวิวหมดแล้ว รีวิวหมดแล้วอะไรเล่าก็หมดแล้วไงมันมี24ตัวแล้วไม่ ฉันเป็นตัวโปเกมอนตัวที่25ต่างหากแล้วฉันไม่เคยเห็นเธอ โหยไม่เคยเห็นที่ไหน ฉันชื่อว่านมสด นมสด ฉันไม่เคยเห็น เข้าใจ เธอรู้ไหมถ้าใครเล่นไลน์เพนเนี่ยสามารถไปติดต่อเพนได้เพราะเพนเล่นอยู่ค่ะ ค่ะเพนเล่นอยู่ รับเพื่อนทุกหมดค่ะใครเป็น FC พี่แป้งนี่จะดีใจมากพอจะคุยกันรู้เรื่องไง ถ้าใครเป็น FC พี่แป้งเนี่ย น่าจะคุยกันรู้เรื่องอ่ะคือบางคนอ่ะไม่ใช่ FC พี่แป้งก็จะไม่มีอะไรคุยด้วยอ่ะ โอ้ย หนักใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็โพนี่ไหมคะ PE เขาก็เล่นนะคะเขาเป็นเพื่อนกับเพนอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> เขาชื่อว่าซินนี ซินนีแล้วก็มีต่อท้ายด้วยโพนี่เป็นภาษาอังกฤษ นะ แต่คราวนี้เขาก็อันที่เป็น ประโยคอะประโยคสาธารณะอะใครเล่นอยู่นะจะรู้เลย จะเป็นเลิฟนะคะ วันนี้เพนก็ขอลาไปก่อนแค่นี้บาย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  บายบาย บายเจอกันคลิปหน้าวันนี้เพนขอ bye bye ไปก่อน <laughs> ตาเพลงไม่ตรงกับของ ถ้าบางทีเนี่ยมีเสียงแบบประตู เปิดเข้าเปิดเข้าเนี่ยไม่ต้องสงสัยเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นปู่ไม่งั้นก็เป็นพี่เพนนี่แหละค่ะ ไม่มีใครนอกจากแค่นี้จบแล้วก็มีเพนนี่แหละค่ะ <laughs> แต่ปู่กับไม่ แต่ปู่เพนจะไม่ได้เข้ามาเท่านั้นเองจบ นี่คือถุง 24แบบนี้เห็นชัดกว่า ฉันจะไปจับโปเกมอน เอาวันนี้ไปใส่ในเกมดีกว่าบิกาจู อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยล่ะ บิกาบิกาจูถ้าเธอไม่กดไลค์ subscribe ให้ช่อง เพน อะไรนะ อ๋อ Pleng.Pinky 555เธอจะโดนไฟฟ้าแสนโวลต์ของฉันแน่นอนบิกาบิกาจู ถ้าไม่ตดนะ ถ้าไม่ตดนะ <laughs> ถ้าไม่กดนะจะโดนไฟฟ้าแสนโวลต์บิกาบิกาจู อะไรคะ หุยเพน โอเค <laughs> ถ้าไม่กดก็จะโดนไฟฟ้าแสนโวลต์ถ้าลืมก็จะโดนนะ ฉันอยากพูดบ้างใครคิดถึงนมสดบ้าง บิกาจูจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ ใครอยากทำ เดี๋ยวใครอยากให้เพนทำละครที่เป็น โปเกมอน ก็คอมเมนต์กันได้เลยว่าจะทำเป็นตอนอะไรแล้วก็บอกเรื่องราวมาด้วยว่าจะให้ทำยังไงนะ ไม่นั้นก็บอกแค่ชื่อเรื่องก็ได้ ก็แค่นั้นก็พอใจแล้ว ถ้าใครขอ20 ซับนะก็พอใจแล้ว บาดหน้าฉันไปหมดเลย <laughs> ไปนอนก่อนดีกว่า แล้วฉันอ่ะแล้วฉันอ่ะ แล้วฉันล่ะ ฉันจะชาร์จไฟฟ้าแสนโวลต์ใส่เธอ อย่าตามฉันมา เวอร์เวอร์เวอร์หยุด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 ความคิดนั้นซะ <laughs> ว่า โดนเลย ต่อลาไปก่อนนะ bye bye หลายทีเหลือเกินคราวนี้จะ bye bye จริงๆนะ วันนี้เพลงขอ bye bye ไปก่อนนะ bye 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 ไปจับโปเกมอนดีกว่า ที่ศาลพระภูมิโปเกสต็อป ที่ศาลพระภูมิมีลูกบอลด้วยไปจับ ไปหาดีกว่า